อ่ะห้าหาห้องนานมากก็กดหา ก็กดอัดมาตอนหาห้องเจอทีเดียวนั่นแหละ เออ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ กลับมาอีกแล้วกับ Heroes of the Storm วันนี้เล่นเจ้า Stitches นะ Stitches ฝั่งนู้นก็มีเหมือนกัน Stitches skill ไปแล้วมั้งเดี๋ยวไปที่บ้านในเกมด้วยเออ ไหนดูซิฝั่งนู้นมีเลเวลหนึ่งพัน up ถึงสองคนด้วยกัน ฝั่งเราก็ มีเลเวลสี่สิบสองคนนะ โอ้กอด น่าจะพอไหวอยู่แล้วมั้ง ดูจาก line up แล้วน่าจะพอสู้ได้นะ มั้ง ลองดูละกัน <laughs> ลองดูละกัน
Alert. Battleground initialization in progress.
เออเอานี่ละ Saver the Flavor
Combat preparation advised.
เจ้าเชดได้ skill Q เป็น hook นะ hook hook แบบ Butcher ของ Dota นี่จะ hook ศัตรูนะ ส่วนนี้เป็น Helping Hand นะ hook เพื่อนนะ
Time remaining
นี่อะไรฮีโร่ที่เคยเยอะคุณเอา
ten seconds.
โอเค skill สองเป็นทุบอ่าฮะ
Five, four, three, two,
อ๋อ ถ้าอยู่ใกล้ๆ
one.
โดน damage แรงขึ้น อันนี้กัดนะกัดแล้วรีเลือด
Let the battle begin.
กัด creep กัดคนได้ได้หมด อันนี้กดแล้วทำอะไรสักอย่างได้มันกันลืมไปแล้ว แล้วคุกเข้ามาทำไมวะก่อน ทุบ ทุบเข้าให้ เดี๋ยวนะเมื่อกี้รู้สึกว่าจะรู้สึกว่ามีเพื่อนโดนล้วงแต่ตัวที่โดนล้วงมันเป็น assassin เป็นมาเที่ยวเนี่ยไปเดินเข้าไปช่วยมันทำไมวะ โชะไม่โดน creep เฮ้ยเราต้องกินคนใช่ไหม
First blood.
กิน creep อ๋อต้องกินคนแล้ว cooldown โคตรนานเลยยี่สิบวิ กัดคอเขาให้ ช่วยเกนจิข้างบนดีไหมช่วยเกนจิเดี๋ยวเกนจิไม่น่าสู้อิลิดันไหว เอ๊ะสู้ได้นี่หว่างั้นไม่ไปละ <laughs> สองจิตสองใจ ไปไหนหนุ่มอ้าวไม่โดนเชไม่โดนได้ไงวะ โอ้ hitbox เล่นล่างไหวอะเปล่าเบเบ้ สติชเชตมา โยนฮุกแข่งกับผมมันล่ะ
Select a talent.
ฮุกโอ้โหไม่โดน เอาอะไรเดีย นี่ด้วย วายแก๊ส ทำอะไรสักอย่างได้จำไม่ได้ละ อ๋อ แก๊ส ตีตัวติดวายแก๊สแรงโอเค แล้วกัดไม่ทันเฉยโอ้โห
Gauntlet deployment in process.
ของ้ามหน่อย ของ้ามหน่อยเออ พยายามช่วยแล้วนะแต่มันไม่ทันน่ะ คือไม่ใช่แล้วมันโดนตัวอื่นฆ่าดิ อ่ะ ฮอกไก่กัดไม่ทัน
Activated. You will do better next time. Are now ready for collection.
เรียบร้อย <laughs> เสียระเบิดบนล่างได้ระเบิดมานะ กลางเสียเหรอเสียแล้วมาเตี้ยวไม่ได้เข้าไป contest อากาศ โอ้ my god
Gauntlet collected.
เอานี้ดีกว่าชิว <laughs> เดี๋ยววนไปสองชาร์จ กูนัด damage reduce cooldown เอาอีสองชาร์จได้แล้วเจ๋งสุดละ จัว
Select a talent.
ทุบไปโดนโหนกอด โอ้ my god บอกเลยว่า skin ที่ผมใช้น่าจะเป็น skin ที่น่าเกลียดที่สุดในเกมมาแล้ว <laughs> เจ๊ ใหญ่ ทุบมับเข้าให้กัดคอไปก่อน อ้าวชิต
Enemy hero shown.
กัดคอให้ต่อย
Enemy double kill launch.
โอ้โห อันนี้มี nuke launch ที่เลนบน Playtime over for you ไปดีกว่า <laughs> ไปดีกว่า กัดไปแล้วเจ็ดรอบแล้ว โอ้โห โบนัสไวแก๊ส damage สิบสี่ ต้องกัดกี่รอบเนี่ยมันเต็มตั้งร้อยรอบ ห้านาทีเพิ่งได้มาเจ็ดรอบพระเจ้าเล่นเป็นชั่วโมงมันไม่ได้ร้อยรอบเลย คิวคิวคิว <laughs> ยึด วิ่งมาเลนบนนี่มาต่อยกับสติชเชตเขาด้วย ทำไมสติชเชตเขามีเกราะด้วยทาเลนเกราะมากันหรือ เจ๊ โอ้มีรถฮิวอือหืออือหือ เดี๋ยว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 อย่าลุมดิ <laughs> อย่าลุมดิ อัพกินหน่อยดีไหมไม่อะ พิจิตบายด้วย
Warhead deployment in progress.
เอาเป็นอันนี้ดีกว่าไอ้กินมันก็ฮาดีแหละแต่ <laughs> มันมันทำอะไรไม่ค่อยได้นะไม่รู้จะไปกินใครฝั่งนู้นไม่ค่อยมีตัว damage ไม่ค่อยมีตัวอะไรน่ากินเลย กินสติชเช็ดเขาก็ไม่รู้จะกินทำไม ไม่ต้องช่วยหรอกมั้ง กลับไปเดฟดีกว่า น่าจะรู้ตัวตั้งแต่แรก <laughs> ไม่น่าออกมาตั้งแต่แรก
Fort destroyed.
ตูแตก
Warheads available for collection now.
ตุ่ม
All warheads have now been collected.
เอาวอเฮดโหมีแค่เราสองลูก ว้าว เยี่ยมเลยต้องหาจังหวะไปปล่อยฝั่งเขาอัพอะไรมา อัพเป็นพิวทิดบรายเหมือนกัน โอ้ชิต บันไลน้อง เฮ้อ
You are now dead.
ข้างล่างว่าไงวะรอดไม่ได้เฟลทัส โดนฮุกหรือเปล่าไม่โดน เอ้ยพัดไปหนึ่งทีโดนดักไป โอ้เฟลตัสบอกมาอะไรขนาดนี้ ยิงนุกทิ้งไปเลยนะจะได้ไปเสียนุกให้เขา ตัดสินใจได้ดี ไวแก๊สโบนัส damage เขาอัพเป็นอ๋อ โอ้เขาใส่วายแก๊สมาเลยเนี่ย
Select
แฟคชั่น เรามาปล่อยใส่บ้านนี้เลยละหนุ่ม เมื่อกี้ไปทำก็เสียจังหวะหรือเปล่าวะ โดนฮิลสติชเชตโอเวอร์ไทม์ถ้าตีแล้วรีเลือด อินครีสแลมดาเมจอัพเตอร์ติ้งฮีโร่ ห้าสแลมแรงชัมปิ้งคิดได้สปีดตอนนี้ด้วย <laughs> โดนแล้วรีเลือด เดี๋ยวตายยากครับพี่อีก โจ๊ะ เรียบร้อย
Vital signs negative.
ไว้เท้าสายเนกาทีฟ เย้ โอ้ป้อมแต่นี้ตีแล้วลดเกาะเนี่ย ว้าว
Warhead deployment confirmed. Take back your position.
มานี่นะมานี่เดี๋ยวนี้ ยัย อ๋อไปแล้วหนี <laughs> หนี
Warhead deployment complete.
ฮีน
Collection is advised.
โอ้ โอ้คือซัดอวันติอันนี้มาด้วยอย่างป่วนเลย สกินแคร์ เฮ้ย สกินแคร์แล้วทำไมแล้วกันกัน มาดิ เอาตายแล้วกันจิ เอา มาน่าจะหมดอะเอาไงดีวะ ทุบ จะตายโหงแล้วจ้า โอเคโอเคตายโอ้โหอันติเลย เดี๋ยวนี้อันติตัวนี้มันเปลี่ยนเลยมันเป็นเหมือนของลีลีเหรอทำไมมันถึงใช้บ่อยจังก็ไม่เนี่ย แล้วเกนจิเข้าอย่างนั้นทำไมวะน่ะตายฟรีแล้วนะเกนจิ
Select a target.
เลนล่างมันเขาตีอะไรอยู่หรือเปล่าก็ไม่ได้อ๋อตีอิลิดันเสร็จ ทีมละลูกนะสแลมสโลออเลย เป็นคิดเดวดาเมจ
Collection complete.
นี้ดีกว่าสายกัดกิน กัดกินแบบอร่อยอร่อย <laughs> So hungry หิวมากๆ ไม่ค่อยได้กดแล้วกดแล้วมันได้อะไรวะ ลืม
Enemy nuke launched.
<laughs> สู้มาได้ละสิ โดนกัดกินเรียบร้อย
Enemy
กัดง่ำเขาให้ทำ damage เบาลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขว้างถังอัดหน้าไปที
Double kill.
สติเช็ดสแมัชมันฟัก เอ้า นี้ได้รีเลือดมา สามสิบหก วายแก๊ส damage บวกถึง <coughs> พูดว่าอะไรเนี่ย
Fort destruction complete.
โอ้ยมันกัดโอ้ยเอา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 ไปเที่ยว
Caution. Fort ending.
ขอแนะนำให้มึงเพนนะเพื่อนนะ มึงไปฮุกเข้ามาทำไมวะกู
Enemy hero terminated.
เอ้า Enemy Hero Double Kill ขอกัดขอกัดกัดก่อนกัดโอ้ยกัดไป
Triple kill.
โอ้ god หมดละ หมดละทาเลนเกาะเดี๋ยวจะหมดละ
Killing spree.
อัพมาเอาสองช้าเฉยๆจะได้กัดทีๆจะได้ใช้นี่ทาเลนนี่ทีๆ
Prepare for warhead deployment.
โลยี่สิบอัพเลยดี Empower Hook เลยคูลดาวสี่สิบก็ เหลืออะไรให้เราอยากเยอะกู พูดบายอยู่พี่ทีบายโดนแล้วถ้าตายจะได้เกิดเร็ว <laughs> ได้เกิดมาเดฟยังต่อเนื่องเกิดมากัดรัวๆปั๊ม
Warheads to select a talent.
กัด
Form an orderly line for collection at your convenience.
ไป เก็บจืบโชะแล้วข้างล่างไม่มีใครมาเฟลสตาร์ทเลยไปข้างบนสองคน
Let us claim this watchtower.
แต่ฟาก อ้าวแล้วเฟลสตาร์ทยิงทิ้งแล้วก็เก็บอันใหม่เลย โอ้ หมอนี่ ของจริง
Warhead collection complete. Preparing for next round.
ไม่ต้องช่วยหรอกมั้งเนี่ย เขาหนีนะโอ้ โหเคลียร์คีปไวมากคาดูซัส แท็กยูเนอร์แอเรีย แก๊สอ๋อโอเค โอ้เพลงอย่างเร้าใจ เย้ Stitches want to play a game อ้าวโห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 ดูด ตุ้มจริงๆลงประตูให้ประตูมันแตกไปเลยก็ได้
A fort has been lost.
ตาย เฟลตัสพุ่งไปกันล่างเราดันตรงนี้ต่อแล้วกัน
Enemy nuke launched.
นี่อ่ะฮะ โอ้โหเอานุกอ๋อนุกไปเก็บนี่ลูกใหม่โอเค โดนขังจ้า
Elimination complete. Double kill.
ตายซะเถอะ เก็บเก็บสิเออ <laughs> เก็บไม่ได้โดนกัด บ้าจริง
Arming your nuke now. You may launch when ready, Administrator.
ไปละ บาย
Nuclear launch detected.
ตุ่ม โอ้ไม่แตกด้วย
Warhead inbound. Countdown activated. Keep destroyed.
Keep destroy ไปฮะ ตกปลา โอ้โห แล้วตัวใหญ่ซะด้วย เอามาทำไมวะเนี่ย นี่เลยมึง กัด เอ
Enemy defeated.
อ <laughs> เมื่อกี้สิบสอง stack อยู่ <laughs> โดนตัวเดียวดิ
Deployment complete. The warheads are ready for connection.
มีใครไปเก็บไหม ไปแล้วกัน เอา on my way โซก damage ไปเยอะอยู่เลย <laughs> self heal สี่หมื่น
Arming your nuke now.
heal เยอะกว่าเขาเหมือนกัน แง่แล้วเล่นสายกัด
All warheads have been claimed.
กัดเอากัดเอา เอาแล้ว นะไปโดน โอ้โห แล้ว ulti หนีด้วยช็อตเมื่อกี้เอลิดัน หืมขว้างถังใส่ก็ โอ้โห ไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้มั้งคุณ ตี
Enemy keep.
ตีทีเดียวก็ระเบิดแล้วมั้งเนี่ย ใจ
Vital signs negative.
Vital sign negative
Killing spree.
จืด
Nuclear launch detected.
ตุ่ม โอ้โห เกาะยังไม่แตกเลยจ้า ล่างโดนหลอย หืม ไอหมอนี่ เรายืนว้าตรงนี้ได้ไหมเนี่ย <laughs> รอดไหมเออ หมอนี่มันอัพ อัพไอ้นี่มาสองขั้นแน่เลยอะไอ เรโนอะ ไม่นี่หว่า ไปเล่นแคททัวร์เดอะโคเซ็ต โอ้โห แต่เล่นใหม่นะเมื่อกี้ไม่เคยเห็นนะ อย่างเกียน ตี เคลียร์ช้าที่แท้ โอ้ยเอาตัวแท้งมาตี เอาตัวแท้งมาตีคิวเซนรี่นะ จะตีตาย เก็บบอสกันไหมทุกคน
Warhead deployment nearing completion.
โอ้ โอ้โหเพิ่มรีเลือด ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ วายแก๊ส damage เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ โหนั่นมันเก้าสิบสอง เจ็ดสิบหกมันร้อยกว่าๆโคตร เอามาทำไมวะเนี่ย อัพมาทำไมก่อน
Update. Warheads have been deployed. End update.
ที่ หัวเอ้ยเลนเนอร์แม่งตุ๋ยบนอีกแล้ว
An allied fort has fallen.
เลนเนอร์แม่งแหลด บ้าน
Work order complete. Warheads fully deployed.
เฟลสตาร์ damage โคตรแรง บอสไหม ตีบอสไหม ตีตีบอสเถอะ นะ เก็บกัดไว้กัดคนนะ โอ้โห โอ้ชิต
Enemy defeated.
โอ้ตาย
Double kill. Triple kill.
โอ้แต่ก็ใจสามสบายอยู่ผมเกิดแป๊บเดียวนะเมื่อกี้มี มี talent เวลยี่สิบทำลดเวลาเกิดน่าจะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เออ ตูม กระจอกถึงเลย talent เนี่ย โอ้ยคารุซัสเก็บไปสี่ elimination โอ้จบแล้วมั้งนี่ บอสเข้าบ้านขนาดนี้ เอา ร้อย
Nuclear stockpile primed. Thank you.
โอ้เฟลสตาร์ เอ็ม วี พี
M V P.
ทำ damage ทุกอย่างเยอะสุดเลย ตายน้อยด้วย ได้ teamfight damage โซก็ได้ <laughs> บล็อกมาขนาดนี้ แสนกว่าตายไปสี่โอ้ my god โอเคชนะไปอย่างสวยงาม เยี่ยมเลย <coughs> โอ้โหเวลไหมครับนิดเดียวเอง อีกเท่าไหร่เองเนี่ยโอ้โหหกหมื่นเจ้า โอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายสวัสดีครับ ไปละไปละ